NIDTY นิยายเสียง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ตอนที่3 ติดเกาะ ณรัณจอดรถไว้ในโรงจอดของบ้านใหญ่ที่ปิดร้าง แล้วเดินไปยังฟาร์มเลี้ยงวัวที่สกลกำลังรออยู่ เพียงแค่ชายหนุ่มเดินไปถึง ฝนห่าใหญ่ก็เทลงมา พวกผมยังคุยกันเลยว่าคุณรันจะเข้ามาในไร่ได้หรือเปล่า น้ำจากไหนก็ไม่รู้ไหลเข้าท่วมละแวกนี้จนหมดแล้ว สกลร้องบอกเมื่อเห็นเจ้านายเดินมาถึง หวังว่าเราจะติดเกาะเถอะ ณรัณโต้ด้วยสีหน้าเรียบเฉย หากคนสนิทของเขากลับหัวเราะเสียงดังลั่น ซึ่งเรียกรอยยิ้มจากคนงานอีก4คน ที่กำลังซ่อมคอกวัวให้แข็งแรง เพื่อป้องกันมันเตลิดหนีในช่วงหน้าฝนได้อย่างพร้อมเพรียงกัน ผมเตรียมตัวพร้อมสำหรับติดเกาะแล้วครับเจ้านาย เมื่อวานผมสั่งให้คนงานตุนอาหารสดและอาหารแห้งเต็มอัตราไว้ที่ครัวคนงานโน่น งวดนี้เราติดเกาะได้ทั้งเดือน รอบคอบดีนี่ ปีนี้น้ำท่าจะเยอะกว่าปีก่อนๆ ได้ยินข่าวมาว่าแถวอยุธยายังมีก้อนน้ำใหญ่มหึมาไหลอยู่ในแม่น้ำ ก่อนมันจะไหลลงทะเลก็คงแวะมาเทแถวบ้านเราก่อนนี่แหละ ฉันอยากได้คนงานที่คุ้นเคยกับไร่สัก 2-3 คน ฉันจะไปสำรวจเขตไร่ ตรงไหนที่เป็นจุดเสี่ยงให้น้ำไหลบ่าเข้ามา ก็จะได้ทำคันป้องกันไว้ก่อน ผมไปด้วยครับ เดี๋ยวให้นายแดนกับนายวันไปกับเรา สองคนนี้เป็นคนงานเก่าในไร่ สกลตอบรับด้วยท่าทางจริงจังขึ้น เพราะเขาสังเกตเห็นเช่นกัน ว่าตามคูคลองภายในไร่นั้นมีน้ำเอ่อสูงขึ้นเรื่อยๆ คนงานสองคนเงยหน้าจากงานที่กำลังทำ เมื่อได้ยินหัวหน้าคนใหม่พูดถึงตัวเอง และเมื่อได้รับคำสั่งให้นำเจ้านายคนใหม่ไปดูเขตไร่ ทั้งสองคนจึงรับคำอย่างแข็งขัน อันที่จริงนายแดนและนายวันก็นึกไม่ถึงว่าคุณรันจะมาดูแลไร่ด้วยตัวเอง เพราะรู้มาว่าเขาเป็นนักเรียนนอก แถมยังเป็นถึงลูกชายของอดีตข้าราชการใหญ่ ที่มีฐานะมั่นคงเป็นปึกแผ่นตั้งแต่รุ่นปู่ย่า คนงานที่เหลืออยู่ในไร่เคยปรามาสให้ได้ยินว่า ไม่แคล้วคุณรันจะทำตัวเป็นนายทุน โดยซื้อไร่นี้เอาไว้แล้วจ้างให้ใครมาดูแลแทน แต่เท่าที่พวกเขาได้สัมผัสมาหลายวัน คุณรันไม่ได้เป็นอย่างที่คนงานพูดถึงเลย รถจิ๊บคันสีดำแล่นเลียบไปตามเขตไร่ โดยสกลรับหน้าที่เป็นคนขับรถแทนเจ้านายหนุ่มที่นั่งอยู่ข้างๆ ส่วนด้านหลังเป็นที่นั่งของคนงานทั้งสองคน เมื่อรถแล่นไปใกล้สุดทาง ซึ่งข้างหน้าเป็นไร่อ้อยที่มีความสูงเทียมหัว นายวันก็พูดขึ้น รถแล่นได้แค่นี้ครับนาย ข้างหน้ามีคลองธรรมชาติ เอาไว้ส่งน้ำเข้าไร่ เราต้องเดินเท้าเข้าไป เพราะทางเป็นคันดินที่ยกสูงไว้แค่ให้เป็นเขตแดน รถจิ๊ปคันสีดำจึงชะลอตัวแล้วหยุดลง สายฝนยังเทลงมาไม่ขาดสาย แต่ไม่หนาตาอย่างตอนที่เขาขับรถเข้ามาในไร่ หากนั่นทำให้ณรัณนึกถึงดวงหน้าผุดผ่อง ที่เผยจากหมวกกันน็อกของคนที่เขาขับรถสวนตรงกลางทางเข้าไร่ ความหงุดหงิดใจโถมหา เมื่อคิดว่าแค่เห็นหน้าหล่อนลางๆ 2-3 ครั้ง แต่เขากลับพิมพ์ภาพไว้ในความจำอย่างชัดเจน มันแจ่มชัดเกินไปแล้ว นายเป็นอะไรหรือเปล่าครับ เสียงของสกลแทรกเข้ามาในความคิด พร้อมกับเจ้าตัวชะโงกหน้ามามองใกล้ๆ ณรัณถึงกับนิ่งงัน เพราะนึกไม่ทันว่าลูกน้องถามถึงสิ่งใด อีกทั้งไม่มั่นใจว่าเมื่อสักครู่ เขาแสดงท่าทางอะไรออกไป ฉันไม่เป็นอะไร แล้วทำไมนายถึงถามอย่างนี้ ก็ผมเห็นเจ้านายสะบัดหัวอยู่หลายรอบ เลยสงสัยว่าไม่สบายหรือเปล่า ฉันไม่เป็นไรนะ ณรัณรีบดึงสติกลับมา เขาเปิดประตูรถจิ๊ปแล้วก้าวออกไป ตามด้วยลูกน้องทั้งสองคนที่นั่งทางด้านหลัง เมื่อคนทั้งสามเดินล่วงหน้าไปตามเส้นทางเล็กแคบ โดยมีต้นหญ้าสูงระถึงหน้าขา สกลจึงต้องรีบจัดการจอดรถให้เข้าที่ แล้วเร่งฝีเท้าตามไปเป็นคนสุดท้าย หัวใจของขวัญชนกเต้นถี่แรงด้วยความกลัวลนลาน เมื่อพาตัวเองพ้นจากสายน้ำที่ไหลตัดผ่านถนน แล้วมาหยุดบริเวณหน้าบ้านพักรับรองแขก ที่สร้างอยู่ใกล้กับบ้านใหญ่ หล่อนมองหาคนงานที่พอคุ้นหน้า ทว่าไม่เห็นใครเลย รอบตัวช่างวังเวง มีแต่สายฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง ทำยังไงดี แล้วน้ำจะท่วมมาถึงในนี้หรือเปล่า เมื่อมองไปยังบ้านสองชั้นของลุงทิวกับป้ากิ้มที่เห็นลางๆผ่านม่านฝนและต้นไม้ใหญ่ ก็ทำให้ขวัญชนกต้องคิดหนัก บ้านของลุงกับป้าอยู่ข้างใน ไม่เคยมีใครเข้าไปถ้าไม่จำเป็นจริงๆ แล้วเราจะอยู่ในบ้านหลังนั้นคนเดียวทั้งสัปดาห์เลยหรือ ขวัญชนกเบ้หน้าทำท่าจะร้องไห้อยู่รอมร่อ เมื่อมองเห็นตัวเองซุกตัวในบ้านตามลำพัง ความมืดครึ้มจากร่มไม้ใหญ่ที่โอบล้อม แถมอยู่ในช่วงหน้าฝน อีกทั้งถ้าน้ำไหลทะลักเข้าไปท่วมถึง มันก็ทำให้หล่อนติดอยู่ในบ้าน แล้วจะมีใครรู้เห็นหรือเปล่า แม้จะกลัวอันตรายจากผู้คนที่ไม่คุ้นหน้า รวมถึงเจ้าของไร่คนใหม่ แต่พอนึกว่าตนต้องอยู่คนเดียวภายในบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้ ที่ในช่วงหน้าฝนบางทีก็มีสัตว์เลื้อยคลาน แวะไปเยี่ยมเยียนจนลุงทิวต้องจัดการไล่อยู่เสมอนั้น ขวัญชนกก็เกิดอาการกลัวและขยะแขยงจนตัวสั่นไปหมดแล้ว ดวงตาหวานพรายมองรอบๆ แล้วสายตาก็มาหยุดตรงบ้านพักรับรองแขกที่ไม่มีคนอาศัย ซึ่งตนกำลังยืนหลบฝน หญิงสาวพารถมอเตอร์ไซค์ไปจอดแอบไว้ริมชายคาข้างตัวบ้าน โดยเลือกจุดที่พอจะพรางจากสายตาคน ด้วยมีพุ่มไม้ประดับขึ้นสูงเทียมอก แล้วตัดสินใจเดินขึ้นไปยังระเบียงหน้าบ้าน ยื่นมือไปจับลูกบิดประตู พลันเรียวปากสวยก็ยิ้มกว้างออกมาอย่างดีใจ เมื่อเห็นว่าประตูยังเปิดออกได้ หลายวันก่อนขวัญชนกนึกอยากรู้ว่าข้างในบ้านพักหลังนี้เป็นอย่างไร เพราะไม่เคยเข้าไปเลยสักครั้ง ตั้งแต่คุณเกื้อพาครอบครัวจากไปแล้ว หล่อนก็ได้แต่ถือวิสาสะใช้พื้นที่ข้างตัวบ้านเป็นที่จอดรถของตัวเองเท่านั้น แต่คราวนั้นเมื่อเห็นว่าลับตาคน ความอยากรู้อยากเห็นจึงพาให้หญิงสาวเดินขึ้นมาถึงระเบียงหน้าบ้าน แล้วเมื่อลองขยับลูกบิดประตู ก็พบว่ามันไม่ได้ล็อกไว้ คราวนี้ก็ยังเป็นเช่นเดิม ประตูห้องพักรับรองค่อยๆเปิดแง้มออกมา ภายในบ้านพักยังอยู่ในสภาพเรียบร้อยพร้อมอยู่อาศัย คงต่างกับบ้านใหญ่ที่ขวัญชนกรู้มาว่า ถูกเจ้าของคนใหม่สั่งคนงานให้รื้อขนของในบ้านออกไปเกือบหมดแล้ว หญิงสาวกวาดสายตามองรอบตัวอย่างพอใจ เรียวปากสวยคลี่ยิ้ม เมื่อรู้ว่าที่ตรงนี้จะเป็นที่ที่หล่อนใช้พักพิงในช่วงน้ำท่วม เพื่อรอป้ากิ้มกับลุงทิวกลับมา เมื่อนึกถึงลุงและป้า หัวใจของหญิงสาวก็วูบโหวงเพราะนึกห่วงขึ้นมา น้ำทะลักเข้ามาแบบนี้ ลุงกับป้าจะขับรถออกไปได้อย่างปลอดภัยหรือเปล่า ไวเท่าความคิด กระเป๋าสะพายถูกเปิดออก หญิงสาวนิ่วหน้าด้วยรู้สึกใจคอไม่ดี เมื่อเห็นว่าข้าวของทุกชิ้นในกระเป๋ารวมถึงโทรศัพท์มือถือเปียกโชกไปหมดแล้ว โทรศัพท์มือถือที่อยู่ในสภาพปิดเครื่องไว้ ถูกดึงออกมาเป็นอันดับแรก หญิงสาวคว้าผ้าขนหนูที่แขวนอย่างไม่เป็นที่เป็นทาง ซึ่งอยู่ใกล้มือมาซับน้ำออกจนมันแห้งสนิทดี แล้วกดเปิดเครื่องด้วยความรู้สึกลุ้น ขวัญชนกพยายามอยู่หลายรอบ แต่ผลก็เป็นเหมือนเดิม โทรศัพท์ของหล่อนไม่พร้อมใช้งานเสียแล้ว ร่างสูงใหญ่กำยำกำลังใช้จอบขุดดินบริเวณคันดินเดิมมาถมร่องน้ำขนาดเล็ก ที่ถูกน้ำเซาะจนเป็นทางให้น้ำจากคลองไหลเข้ามา ณรัณทำงานกับคนงานอีกสองคนอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย จนผ่านไปเกือบชั่วโมง คันดินที่อยู่ติดกับคลองธรรมชาติสายใหญ่ก็ถูกซ่อมแซมจนมีสภาพสมบูรณ์ พร้อมสำหรับเป็นคันป้องกันน้ำจากภายนอกไหลเข้ามาในไร่ในช่วงหน้าฝนนี้ สกลที่ได้รับคำสั่งให้เข้าไปสำรวจคันดินที่อยู่ลึกด้านในก็กลับมาในจังหวะที่งานเสร็จพอดี เขาชำเลืองมองเจ้านายหนุ่มอย่างนับถือใจ ซึ่งแต่เดิมเขาทำงานให้กับท่านอธิบดีผู้เป็นพ่อ แต่พอรู้ว่าลูกชายคนเล็กของท่านกลับจากต่างประเทศ และได้ซื้อไร่นี้เอาไว้ เขาจึงอาสามาทำงานเป็นผู้ช่วย ตลอดระยะเวลากว่า2 เดือนทำให้สกลรู้ว่า เขาตัดสินใจไม่ผิดที่เลือกมาเป็นคนสนิทของณรัณ เขาชอบนักสำหรับคนรุ่นใหม่ไฟแรงที่ทำงานจริง และไม่เคยมีมาดเหยาะแหยะให้เห็นอย่างเช่นเจ้านายหนุ่ม เท่าที่ผมเดินดู ยังเห็นร่องน้ำที่น้ำไหลเข้ามาได้อีกหลายจุดเชียวครับ ผมซ่อมจุดรั่วเล็กๆไปบ้างแล้ว แต่ถ้าสำรวจรอบเขตไร่ ผมว่าเราต้องเจองานใหญ่ให้ทำแน่ๆ งั้นนายไปเกณฑ์คนงานมาช่วยทำ เอาพวกเครื่องมือขุดดินมาด้วย งานนี้ต้องใช้แรงงานทำกันนี่แหละ เพราะในไร่เราไม่มีรถตักดิน หรือพวกเครื่องจักรทุ่นแรงเลย ครับนาย เดี๋ยวผมจะไปกับนายวัน ส่วนนายแดนก็อยู่กับคุณรันที่นี่แล้วกัน สกลสั่งการต่อเสร็จสรรพ เขายังไม่คุ้นเคยกับคนงานเก่ามากนัก แต่ก็พอรู้ว่านายวันค่อนข้างเป็นที่รู้จักของเหล่าคนงาน อีกทั้งความเป็นผู้อาวุโสของเจ้าตัว คงช่วยเขาเกณฑ์คนงานมาทำงานนี้ได้ง่ายขึ้น ส่วนนายแดนนั้นยังหนุ่มยังแน่น สกลจึงให้อยู่กับณรัณ ด้วยคิดอย่างรอบคอบแล้วว่าช่วงหน้าฝนและน้ำท่วมแบบนี้ ถ้ามีเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้น นายแดนจะได้ช่วยดูแลเจ้านายหนุ่มให้ปลอดภัย คนงานชายหญิงกว่า20คนพร้อมอุปกรณ์ในมือ เดินตามคันดินมายังจุดที่ณรัณรออยู่ และนี่ก็เป็นเรื่องที่ชายหนุ่มเพิ่งรู้ว่า คนงานของคุณเกื้อที่ยังอยู่ในไร่มีจำนวนมากถึงขนาดนี้ ยังไม่หมดนะครับคุณรัน ยังมีคนงานอีก3คนที่อยู่ในโรงครัว ผมให้ทำกับข้าวเตรียมไว้สำหรับมื้อเที่ยง และให้เตรียมของทำมื้อค่ำไปด้วย แล้วมี2ผัวเมียที่อายุค่อนข้างมาก ยังเข้ามาในไร่ทุกวัน เพราะบ้านแกอยู่ละแวกนี้ แต่วันนี้คงไม่เข้ามาเพราะน้ำท่วม ทำให้ถนนขาดไปแล้ว 2คนนั้นบอกว่าว่างๆก็มาทำงานตามหน้าที่เดิม อาศัยเก็บพืชผักกลับไปกินแทนค่าจ้าง นอกจากทรัพย์สินในไร่ ณรัณก็รู้ทันทีว่าเขายังต้องเร่งจัดการกับคนงานเก่าของคุณเกื้อ ให้เข้าที่เข้าทางอีกด้วย ความจริงฉันตั้งใจจะคุยกับทุกคน แต่ยังติดงานอื่น เลยไม่ได้เรียกมาคุยสักที แล้วฉันก็ไม่รู้ด้วยว่าพวกเราที่ยังอยู่กันในไร่มีกันหลายคน เพราะเข้ามาแต่ละที ฉันก็ไม่ค่อยเจอใคร เพียงเท่านั้น กลุ่มคนงานก็หลบสายตาวูบ จนนายวันที่มีโอกาสใกล้ชิดเจ้านายหนุ่มมากกว่าใคร ต้องรวบรวมความกล้า และพูดออกมา พวกนี้ตั้งใจหลบคุณรันครับ ทำไม ณรัณหันไปทางคนงานไร่วัยกลางคนที่เขาเจอหลายครั้ง เพราะเจ้าตัวรับจ้างทำงานให้เขาผ่านสกลไปเรียบร้อยแล้ว ผมกลัวคุณรันจะให้ออกจากไร่ ผมยังไม่มีที่ไป ตอนกลางวันผมไปรับจ้างเข็นผักที่ตลาด ตอนเย็นก็กลับเข้ามา วันไหนไม่มีใครจ้างก็ทำงานในไร่ตามเดิม ชายวัยรุ่นที่ยืนปะปนในกลุ่มคนงานตอบขึ้นมาบ้าง เพราะเขาสังเกตท่าทีของเจ้าของไร่คนใหม่ แล้วเชื่อว่าคงไม่ใจไม้ไส้ระกำเกินไป อย่างน้อยก็คงไม่มากไปกว่าที่เขาเพิ่งเจอมา แล้วลุงล่ะ ณรัณปลายตาไปทางชายชราผิวคล้ำร่างผอมบาง ที่มีรอยยิ้มฉาบใบหน้าตลอดเวลา ผมอยู่ในไร่ ไม่ได้ออกไปไหนครับ ชายชรายืดกายตรงแล้วตอบอย่างฉะฉาน ส่วนคนนี้เป็นหลานชาย ผมเลี้ยงมาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอย พ่อแม่มันตายหมดแล้ว มันทำก่อสร้างได้ ช่วงไหนที่มีงานจ้างในเมืองก็ไปทำ แล้วกลับมานอนที่บ้านพักในไร่ แต่งานข้างนอกหายาก เพราะหลานผมไม่ใช่แรงงานฝีมือ เดือนนี้ทั้งเดือนก็ยังไม่มีงานจ้างใหม่เลย แล้วเราไม่คิดจะออกไปรับจ้างที่อื่นหรือ ณรัณหันไปถามคนเป็นหลานชายโดยตรง ปู่อยู่ที่นี่ ไปด้วยกันไม่ได้ ผมเลยต้องอยู่กับปู่ครับ แล้วคิดจะอยู่อย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหน ณรัณถามเสียงดังขึ้นเพื่อให้ได้ยินกันทั่ว เขาตั้งใจจะส่งคำถามถึงทุกคน ไม่เว้นแม้แต่คนหน้านวลที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้ อยู่อย่างหลบๆซ่อนๆ มีงานจ้างที่ไหนก็ไปทำ เสร็จจากงานข้างนอกก็กลับเข้ามาอยู่ในไร่ของฉัน ไม่รู้ครับ เสียงตอบอุบอิบดังประสานมากกว่าสองเสียง แถมยังจับไม่ได้ด้วยว่าเป็นเสียงของใคร ถ้าคุณรันอนุญาต พวกนี้ก็อยากทำงานในไร่ต่อครับ เมื่อเห็นบรรยากาศการสนทนาเริ่มอึมครึมไม่แพ้ลมฟ้าอากาศที่ล้อมรอบตัว สกลจึงถือเป็นหน้าที่ของตัวเองที่ต้องบอกเจ้านายหนุ่ม ณรัณกวาดสายตามองกลุ่มคนงานไร่ที่ยืนออทางด้านหลังคนสนิทของเขาอย่างสังเกต แม้ไม่มีคำพูดใดออกมา แต่ชายหนุ่มก็เห็นความกระตือรือร้นที่ส่งผ่านสีหน้าและแววตาของทุกคน เอาล่ะ ไว้กลับไปแล้วเราจะคุยกัน วันนี้มาช่วยทำคันป้องกันน้ำไหลเข้าไร่กันก่อน คงต้องใช้เวลาทั้งวัน เพราะฉันตั้งใจจะสำรวจให้รอบเขตไร่ เมื่อจบคำสั่ง ณรัณก็ได้รับการตอบรับเป็นรอยยิ้ม พยักหน้าหรือกระทั่งรับคำอย่างแข็งขันปะปนกัน และก่อนที่ชายหนุ่มจะหันไปหยิบอุปกรณ์ทำงานประจำตัว ที่เพิ่งได้มาจากนายวัน เสียงของชายชราคนเดิมก็ดังขึ้น เมื่อเช้าไอ้ทิวพาเมียไปชุมพร มันไปดูที่ทางที่จะย้ายไปอยู่ แต่ถ้านายให้มันทำงานในไร่ต่อ มันกับเมียก็คงดีใจ ใจจริงมันไม่อยากย้ายไปไหนหรอกครับ เพราะมันห่วงคุณขวัญ สีหน้าของคนพูดเจืออารมณ์ลุ้นและคาดหวัง ทำให้ณรัณต้องเบือนหน้าไปสบตาสกล หากอีกฝ่ายกลับตีสีหน้าเจ้าเล่ห์ แล้วเสทำทีเหมือนชมนกชมไม้ จนชายหนุ่มต้องข่มใจที่จะไม่ยกเท้าขึ้นเตะคนสนิท ด้วยข้อหาที่ทำท่าทางชวนหมั่นไส้ ก่อนเขาจะหันกลับมาตอบชายชรา เอาเป็นว่าฉันรับรู้เรื่องนี้ แล้วจะเรียกพวกเรามาคุยกันอีกที ตอนนี้ช่วยกันทำงานก่อน กว่าภารกิจสำรวจเขตไร่จะเสร็จสิ้นลงก็กินเวลาไปจนพลบค่ำ ในช่วงระหว่างการทำงาน สกลต้องสั่งให้คนงานที่โรงครัวนำอาหารมื้อกลางวันมาส่งถึงที่ แค่ไม่กี่ชั่วโมงสำหรับการทำงานและกินข้าวด้วยกัน ณรัณกลับได้ใจคนงานในไร่ไปมากโข จนเขาได้ยินเสียงพูดคุยแว่วมาให้ได้ยิน ฉันเพิ่งรู้สึกว่าการที่คุณเกื้อหายไปมันไม่ได้เป็นข่าวร้ายเสียทีเดียว เอ็งหมายความว่ายังไงวะนางแว่น การได้เปลี่ยนเจ้านายจากคุณเกื้อมาเป็นคุณรัน มันเป็นข่าวดีของพวกเรานะสิลุง เอ็งก็พูดไป คุณรันรับเอ็งเข้าทำงานหรือยังล่ะ เขาแค่บอกให้เรารอคุย ส่วนเรื่องคนงานของเขา เขาอาจหามาเองจากข้างนอกก็ได้ ชายชราเบรกความหวังของสาวแว่นจนแทบคะมำหงาย จนเจ้าตัวได้แต่ตีหน้ายุ่งด้วยไม่สบอารมณ์ที่อีกฝ่ายไม่คล้อยตาม แต่ผมว่าเขาจะให้โอกาสเราก่อนรับคนนอกเข้ามานะลุง ผมเชื่อว่าเขาไม่ใช่คนใจร้าย คนเราดูจากภายนอกไม่ได้หรอก บางคนดูท่าทางใจดี พูดจานุ่มนวล แต่เขาก็ใจดำให้เราเห็นหลายครั้งแล้วไม่ใช่หรือ เด็กหนุ่มที่อายุน้อยกว่าใครพูดแทรกการสนทนาของสาวใหญ่กับชายชรา ก่อนเจ้าตัวจะก้มหน้าก้มตาล้างดินโคลนตามเนื้อตัวเพื่อเตรียมตัวกลับบ้านพัก หากสายตาของคนงานที่เหลือซึ่งมองสบตากัน ทำให้คนที่อยู่นอกวงสนทนารู้ว่า ยังมีความในอื่นที่เขาไม่ได้พูดออกมา เอาละ กลับบ้านพักกันได้แล้ว อาบน้ำอาบท่าให้เรียบร้อย แล้วไปเจอกันที่โรงอาหารของเรา วันนี้ได้ข่าวว่ามีเมนูเด็ดๆรออยู่เพียบ สกลนั่นเองที่ตะโกนแทรกขึ้นมา ซึ่งณรัณก็พอใจที่จะให้คนสนิทหยุดการสนทนานั้นเสีย ด้วยความที่บริเวณนี้เป็นทุ่งโล่งกว้างไร้คลื่นเสียงอื่นรบกวน กลุ่มคนงานจึงไม่รู้ว่าตนได้ยินทุกคำของพวกเขาอย่างชัดเจน นายวันกับนายแดนขอเดินกลับไปพร้อมกับคนงานกลุ่มใหญ่ ดังนั้นจึงเหลือเพียงณรัณกับสกลที่นั่งรถจิ๊บกลับไปยังบ้านพักในไร่ ที่แต่ละคนได้จัดเตรียมไว้สำหรับตัวเองแล้ว ที่โรงครัวมีเหล้าด้วยนะครับนาย หวังว่าจะไม่เป็นไร นายเตรียมเหล้าไว้แล้วมาบอกฉันทีหลัง คิดว่าฉันจะเอาเหล้าของนายไปเททิ้งได้หรือ สกลหัวเราะร่วนอย่างชอบใจ ณรัณพูดน้อยแต่ต่อยหนักอย่างนี้เสมอ รถจิ๊บคันสีดำแล่นไปตามถนนดินบดที่ตอนนี้มีสภาพไม่สมบูรณ์นัก สกลที่ทำหน้าที่เป็นคนขับจึงต้องใช้สมาธิในการบังคับรถเป็นอย่างมาก กระทั่งนำพารถมาแล่นบนถนนลาดคอนกรีตได้ เขาถึงกับปล่อยลมหายใจอย่างโล่งอก หากยังไม่วายเกริ่นคำพูดเอาไว้ให้เจ้านายพอรู้สึกรำคาญหัวใจ ไม่รู้ว่าคุณขวัญไปกับลุงทิวด้วยหรือเปล่า นายรู้ว่าเธอยังอยู่ในไร่ แหม คุณรันก็รู้ทันอีกแล้วนะครับ สกลถึงกับปล่อยเสียงหัวเราะออกมาคำใหญ่ ด้วยไม่อาจกลั้นไว้ได้ ใครจะเข้าหรือออกจากไร่ นายรู้คนแรกแน่นอน ฉันเชื่อตาเป็นสับปะรดของนาย เจ้านายชมผมใช่ไหมครับ คนถามเหล่ตามอง เขาสงสัยจริงๆไม่ได้แกล้งถาม แต่เมื่อเจ้านายไม่ให้คำตอบ เขาจึงเปลี่ยนไปพูดเรื่องที่ตนสนใจขึ้นมาแทน ผมว่าเราจะถูกน้ำล้อมไว้อย่างน้อยก็นานเป็นสัปดาห์ เท่าที่ตามจากข่าวในทีวีและข่าวสารที่ทางจังหวัดส่งมาให้ มวลน้ำที่ไหลอยู่ในแม่น้ำช่วงพื้นที่จังหวัดที่อยู่ติดกับเราทางด้านบนมีขนาดใหญ่มากเลยครับ ตอนนี้ในไร่เรามีแต่ผู้ชาย ส่วนผู้หญิง นอกจากที่เห็นอยู่2คนที่มาทำงานเมื่อกี้ ก็มีพวกเมียคนงานกับเด็กตัวเล็กๆ ผมดูแล้วคุณขวัญไม่น่าจะคุ้นเคยด้วย ท่าทางนายเป็นห่วงเธอมาก ผมมีหน้าที่ดูแลทุกคนในไร่แทนคุณรันอยู่แล้วนี่ครับ บ้านที่เธออยู่ก็แข็งแรงดี ที่ตรงนั้นน้ำท่วมไม่ถึงหรอกนา ส่วนเรื่องอาหาร นายก็ให้ใครเอาไปให้เธอก็หมดปัญหา เจ้านายพูดง่ายๆ แต่สกลนึกไปถึงภาวะที่ขวัญชนกต้องอยู่คนเดียวในบ้านที่ห่างจากสายตาผู้คน อีกทั้งเขาก็ไม่รู้ว่าน้ำท่าที่จะหลากเข้ามาในช่วงเวลาหลายวันนั้น ส่งผลให้ไฟฟ้าแถบนี้ดับด้วยหรือเปล่า คนสนิทของณรัณถอนหายใจเมื่อนึกไปถึงขั้นนั้น ต่อเมื่อเห็นสายตาจากคนนั่งข้างๆเหลือบมามอง เขาก็ถอนความห่วงใยและคิดอย่างปลงๆ เอาวะ รอให้ถึงจังหวะนั้นก่อน แล้วค่อยให้คุณรันจัดการเอง ส่วนเราไม่ยุ่งละ ทำงานกับคนงานดีกว่า